จำหนึ่ง
อันนี้อะไรขึ้น
อันนี้นกกระจิบ
นกกระจิบ
สุก60 บาท
เดี๋ยวจะเอาไปลอง
อืม
หรือปั๊มน้ำมันเขาบอกว่า
อืม
อะไรนะ เอาแถมโค้ก ไม่แถมโค้กเอาเป็นน้ำใช่ไหมเขาไม่มี นกกระจิบ
ตากล้องเดินมา เดินตามมา เนาะ อันนี้เป็นน้ำยาป้าย เราจะปาดขั้วออก ปาดขั้วแล้วก็น้ำยาป้าย มันจะสุกเท่ากันแล้วก็สม่ำเสมอ
เนี่ยถ้าหนูถ้าอยากได้เบอร์กลางเนี่ยแบบเนี้ยนะถ้า เนี่ยจะเป็นเบอร์กลางไหม
อืม
ถ้าจะเอาแบบนี้ก็สั่ง
สั่งล่วงหน้า
ป้าจะสั่งเนี่ยจ้ะเนี่ยคัดให้เขา
อันนี้ราคาเท่าไหร่แม่
ไอ้นี่ส่งเขา140เหมือนกันแต่เอาเขา135
140เหมือนกัน ครับอืม
เพราะลูกค้าเนาะ
ครับ
ถ้าจะเอานี่ก็สั่งป้าผมเอาแบบนี้นะจะได้คัดให้
ครับ
เพราะว่าเราจะไม่หลุดนะ
อืม
บางทีไอ้ที่ไปเจาะไอ้นี่นะเนี่ยบอกให้ฟังเนาะ ถ้าเจาะแบบนี้เนาะ สามเหลี่ยมแล้วใช่ไหมออกมาว่าขาวเอาวางไว้เอาเก็บไว้แล้วก็ชั่งไว้ในนี้มีกี่ลูกแล้วก็ชั่งไว้เลย
ครับ
แล้วก็เอามาด้วยเขาจะได้คืนสวนนะ
อืม
ถ้างั้นผมไม่ให้
อืม
เนาะบอกก่อน <laughs> เราจะได้เข้าใจเนาะ
ครับ
เพราะว่าเราขายของเราต้อง รู้ว่าเราทำอะไร
รู้ ครับอืม
เพราะเราทำอายุ23ตอนนี้75แล้ว
75แล้ว
จ้ะ
กี่ปีแล้วครับ23 75
57
50 57ปีประสบการณ์
ทำอยู่เนี่ย ไม่ขึ้นตัดเองสมัยก่อนนี้
57 ปี อ๋อ ตัดเองด้วยครับ
จ้ะ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้แก่แล้วไม่ไป
ไม่ไปแล้วนะ
เลยก็ขายอย่างนี้
อืมครับ
ก็ต้องเน้นไง
ครับเน้นคุณภาพ
เอาลูกค้าไง
เอาลูกค้าไว้เนาะ
จ้ะ
อ่ะนะครับ
จ้ะ
อืม ไอ้ที่น้ำยาป้าย น้ำยาป้ายครับ
ไอ้นี่ขมิ้นเฉยๆ
อันนี้เป็นขมิ้นนะครับ
ค่ะ
ป้ายสำหรับให้มัน
มันจะน้ำเอาน้ำที่สวนเขาจะฉีดน้ำใช่ไหม
อืมฉีดน้ำครับ
เวลาเขาจะตัดใช่ไหม5 วันเขาจะฉีดน้ำเข้าไปให้มันหนัก
อืมครับ
พอตัดออกมาเนี่ยน้ำเยอะ เราต้องตัดแล้วก่อน2 คืน
เขาเรียกว่าไล่น้ำใช่ไหมครับที่บอกอ๋อตัดไล่น้ำแล้วก็เอาน้ำยาตัวนี้
ไล่น้ำใช่ใช่ ไล่น้ำ จ้ะ น้ำยาตัวนี้
มาป้ายคั่ว
มันจะได้ไม่เน่า
มันจะได้ไม่เน่านะอืม แล้วมันสุกสม่ำเสมอกันด้วย
มันก็พอน้ำออกแล้วก็สุก
อืม
ไม่กำหนดของเขา4 คืน 5 คืนแน่นอน
4 คืน 5 คืนเนาะ
ไม่ป้ายก็สุก
ไม่ป้ายก็สุก
ใช่
ขอให้เป็นทุเรียนแก่ <laughs> ขอให้แก่ไปก่อน
ใช่ <laughs> ไม่แก่ ถ้าไม่แก่10 วันก็ไม่สุก
10 วันก็ไม่สุกนะ
นี่เรื่องจริงค่ะ
อันนี้เคยเจอ
มี
เหมือนกันเอาไว้เอ๊ะ
มี เพราะ
พวกบอกว่าซื้อทุเรียนไป กี่วันก็ไม่สุกนั่นคือมัน
นี่จากผิวอ่อนไหม
ไปดูตามมา วันนี้พาท่านผู้ชมดูเลยนะครับไหนๆมาแล้วเนาะ
นี่ไง
มีสาขาอันนี้คืออ่อนใช่ไหมครับ
นี่เนี่ยตึง
ตึง
เขาเรียกตึงอ่อน เปอร์เซ็นต์ต่ำ
เปอร์เซ็นต์ต่ำ
เนี่ย เนี่ย สีมันไม่เหมือนกัน เอาไปเทียบกันดู
เอาไปเทียบกันดู
จ้าจ้า
สีอันนี้พาท่านผู้ชมดูเลยนะครับว่าทุเรียนอ่อนกับทุเรียนแก่แต่หนามมันเหมือนกันเนาะ
ต่ำ มันสวยธรรมดานี่จะต้องไปกล่องหมดเลยใช่ไหมทีนี้กล่องเขาดูแล้วเนี่ย
ครับ
เพราะว่าทุเรียนเนี่ย
ตึงมาก
มันตึงเขาไม่เอา เขาไม่ให้ขาด
อ่า เดี๋ยวขอดูตึงจริงๆเขามีการคัด
ของเรามา เราก็ต้องคัด เพื่อให้ลูกค้าใช่ไหม
นะนี่เป็นทุเรียนอ่อนนะครับเดี๋ยวมาเทียบกับทุเรียนแก่ดู มันก็ต่างกันอยู่นะครับ อันนี้จะนี่กว่านะครับดู ข้างในนะครับมันก็จะต่างกันนิดนึงแต่ถ้าเกิด คนที่ไม่รู้เนาะเขาดูเผินๆนะครับก็อาจจะ
เขาเรียกว่า
คนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆเขาก็ซื้อไปนะครับแล้วหนักด้วยจะหนักกว่าทุเรียนแก่นะครับเพราะว่าทุเรียนแก่เนี่ยมันจะ เบากว่าอันนี้รู้สึกหนักเลยนะครับหนักมากเนาะมา
เนาะ สีน้อย
สีน้อยนะ ดีไหมพี่นพวันนี้
ถ้ามองดูไม่รู้เลยนะนี่
แต่ไม่รู้
ไม่รู้เลยเนาะ
สวยอยากเอาใช่ไหม
อยากเอา
ทุเรียนสวยกลมสวยใช่ไหม
ถ้าไปเจอที่ร้านเนี่ย พี่เจอลูกนี้พี่จะเลือกไหม
<laughs> เลือก
โอ้ ไม่เหลือแล้วครับ
ไม่เหลือนะยังไงก็ต้องเอาลูกนี้นะ
เออ
<laughs> สวัสดีนะครับ ยังไงก็ต้องเอาลูกนี้เพราะว่า มันสวยนะทรงมันสวยภูใหญ่นะ
ไอ้นี่
มันสวยกว่าเขา
เรื่องจริงเพราะว่าถึงบอกว่าเราซื้อเราอย่าไปเอาสวยมาก
<laughs>
สวยมากได้แต่ต้องน่องเนื้อหนึ่งต้อง200 กว่าใช่ไหม
เนี่ยนะครับ
แต่ที่นี่ปกติเนี่ย1 2อยู่แล้ว สองนี่ต้องให้เหลืองแล้วก็เวลาเจาะออกมานี่เหลืองชิมเลยหวานโอเคได้ดิบนะ ถ้าไม่หวานอย่าซื้อใช่ไหม
ดิบก็หวาน
ใช่
โอ้ฮะดิบก็หวานนะครับ
มันต้องอย่างนั้น
ชื่นใจชื่นใจครับผม
ใช่ เพราะว่าเราจะสอนทุกคน
ชื่นใจไหม ครับ
ว่าเราทำมานานนะ ค่อยเราจะ ไม่เสียขายเห็นไหมนะ
ครับ
ไม่มีใครเอามาคืน
ครับ
อาจจะมี400-500เอาไปเนี่ย
ดีเลย
จะมีสองลูกตามลูกปกตินะ
ครับ
เออสองแม่
ดีดีนะครับมั่นใจ
ของนี่ปกติ ถ้าเป็นเข่งไม่ได้ต้องเอามาคืนนะ
ครับ
บอกไปก่อน
ขอบคุณนะครับ
เนาะจ้ะจ้ะ
ครับนะครับ ได้ความรู้นะครับใครที่ตามทุเรียนอยู่นะครับ ตามทุเรียนอยู่อยากรู้นะครับเนี่ยดูไปดูดิลูกค้าเอาขึ้นรถตลอดเลยเนาะ หน้าร้านนี่จะไม่เงียบนะครับก็คือมีลูกค้าเข้ามาตลอดนะครับ เนี่ยก็เป็นสั่งไว้ เพิ่มความมั่นใจนะครับร้านพี่เดีย22นะครับตลาดเนินสูงเนาะตลาดเนินสูงจันทบุรีนะครับ วันนี้มีที่ใด น่าสนใจอีกนะครับ ที่พี่ชวนไปหลายที่อยู่วันนี้นะครับพอดีพาพี่นพ มาซื้อทุเรียนที่ร้านพี่เดียนะครับนัดกันไว้เนี่ยเมื่อวาน มาอยู่รีสอร์ทจันทบุรีเนี่ยเมื่อคืนนะครับวันนี้ ได้เวลามาดูทุเรียนกันนะครับตอนนี้จะเที่ยงแล้วมั้งเนี่ยเนาะ โอเควันนี้ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวจะเอาทุเรียนขึ้นรถฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ กี่นาที